ค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายนะคะ พรุ่งนี้เช้าหลายอันหลายอย่างนะคะ ข้าวหลามกระบอกละ 5 บาท มีทุเรียนด้วยค่ะ อันนี้องุ่นนะคะ อันนี้องุ่น เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ มีมะนาว มีปลาส้ม มีแครอท มีหลายอันหลายอย่างนะคะ มีเห็ด มีข้าวโพดอ่อน รถพุ่มพวงมีหลายอันหลายอย่าง มีขนมจีนด้วยค่ะ แอปเปิ้ล ผักตังโอ กวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งไต้หวัน ผักกาดขาวกาดหลุยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆ หลายอันหลายอย่างนะคะ รถพุ่มพวงห้อยพุ่มเป็นพุ่มเป็นพวง มีหลายอันหลายแนว มีหลายอันหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นผักชะอม ผักบุ้งจีน พริกขี้หนูแห้ง พริกขี้หนูสดนะคะ แน่นเอียดเลย เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึง ทวดเข้าไปหา ปิดประตูเลย ยุงเข้าบ้าน ปิดประตูเลยลูก ทวดกำลังเสร็จ อย่าให้ยุงเข้าบ้าน เดี๋ยวนอนไม่ได้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ หลานก็เรียกไปนอน มันจะ 6 ทุ่มแล้วเนี่ย เหลนน้อยคนหนึ่งกำลังน่ารัก หลานใครเหลนใครก็รักหมดละเนาะ ของใครก็ใครก็รัก รอทวด นอนกับทวด ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ดอกสโหน่น้อยเรียนงาม อันนี้ใบกระเจี๊ยบนะคะ เปรี้ยวๆ นี่ฝักอีกา ฝักลิ้นฟ้า คนอีสานเรียกลิ้นฟ้าพี่น้อง กินกับลาบกับก้อยกับป่น แซ่บหลาย กินเผ็ดๆ หูคอ ผู้แซ่บเพิ่นก็กินในเน็ต เพิ่นก็กินดิบ กวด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  เพิ่นกินแซ่บคือหยัง นี่บวบเหลี่ยมจ้า แตงโมอ่อนนะคะ ทำได้หลายเมนู แกงส้ม แกงปลา แกงเลียง แกงอีสานบ้านเฮา แซ่บหมดทุกอย่าง มะละกอนะคะ ใครอยากกินตำส้มตำ มีฟักแฟง ฟักอ่อน มีมันไข่ด้วยนะคะ มีหลายอันหลายอย่างจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ รถพุ่มพวงเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ ตี 5 ครึ่งออกจากบ้าน ต้องให้ทันเวลาขายค่ะ ไม่ทันไม่ได้ ไม่หมด ของเยอะมาก เอามาน้อยก็ไม่พอขาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า อุดหนุนหน่อยนะคะ หาคอนเทนต์จ้า หาคอนเทนต์ หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อ จั่งซี้ล่ะ หากลางคืนพี่น้อง ทำแล้วกะลูกกะมัด แม่กะทำผักกาดขาวกะหล่ำปลี ลูกกะมัด หลานกะมัด ซอยกันตึงตังตึงตังเขา เขาก็ฟ้าวไปนอนเด้อบาดนี้ ให้ได้ 5 ชั่วโมงอย่างน้อย บ่นอนเดี๋ยวนี้ก็สิตื่นตี 5 เนาะ แม่ค้าพ่อขายเฮาก็ได้ ฟ้าวไปหลับไปนอน ไผอยู่หัวถึงหมอนเขาก็หลับแล้ว ยายบ่หลับง่ายละ ตี 1 พุ้นละ ตี 1 ตี 2 ยายยังค่อยหลับ บ่หลับง่ายเด้พี่น้องผู้เฒ่า มื้อเช้าก็มีอีกคันหนึ่งเด้ของหลาน มื้อเช้าตื่นขึ้นมาเฮ็ดอีก ตี 5 ก็ตื่นแล้วยายก็ได้ ถ้ามีเวลาว่างกลางวันก็นอนจักหน่อย ก็บ่ค่อยหลับดอก นอนกลางวันก็ได้ ผู้นั้นก็มาเอิ้น ผู้นี้ก็มาเอิ้น บ่ค่อยหลับ แต่ก็ต้องนอน จักชั่วโมงสองชั่วโมงมันเมื่อยเนาะ ทำงานแล้วจั่งนอน คันทำงานบ่แล้วก็นอนบ่หลับ ต้องให้งานเสร็จก่อนพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ทุกกำลังใจ หาคอนเทนต์พี่น้อง รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บวบเหลี่ยมนะคะ บวบเหลี่ยม ใครอยากกินบวบเหลี่ยมอ่อนๆ เนี่ย ผัดใส่ไข่ ใส่บาตร ผัดใส่ไข่ใส่บาตร ขอบคุณมากๆ ค่ะ